เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย แค่การคลิกเมาส์แค่คลิกเดียว เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปดูข้างในเครื่องจักรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ มาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลย ใช่แล้วครับคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้แหละ ที่จะพาเราไปสำรวจกระบวนการทำงานที่มัน โอ้โห ซับซ้อนมาก แล้วทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาแค่พริบตาเดียวเองนะครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ได้ง่ายขึ้นนะ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามกันแบบนี้ครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็เหมือนกับเชฟมือโปรคนหนึ่งที่กำลังวุ่นอยู่ในครัวที่ไฮเทคมากๆเลย และนี่ก็คือเมนูของเราในวันนี้ครับ เราจะไปดูกันว่าเชฟคอมพิวเตอร์คนเก่งเนี่ยเขาทำงานกันยังไงบ้าง ตั้งแต่การรับออเดอร์ ไปจนถึงการเสิร์ฟอาหารจานเด็ดออกมาให้เรา เราจะไปดูกันทีละขั้นตอนเลยครับ โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกสุดเลยครับ นั่นก็คือการรับออเดอร์ หรือถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือ การส่งคำสั่งเข้าไปให้มันทำงานนั่นเอง คำว่า Input เนี่ยพูดกันง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือทุกช่องทางที่เราใช้คุยกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ข้อความลงไปบนคีย์บอร์ด การคลิกเมาส์ หรือแม้แต่การพูดใส่ไมโครโฟน ทั้งหมดนี้คือการป้อนข้อมูลให้คอมพิวเตอร์ครับ ถ้ากลับไปที่ครัวของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับตอนที่พนักงานเอาใบออเดอร์มาให้เชฟนั่นแหละครับ ซึ่งใบออเดอร์เนี่ยก็คือข้อมูลดิบที่คอมพิวเตอร์จะต้องเอาไปจัดการต่อ อุปกรณ์พวกนี้แหละครับ คือเหมือนเป็นมือ เป็นหู เป็นตาของคอมพิวเตอร์เลย มันทำหน้าที่แปลงสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่ม การเลื่อนเมาส์ ให้กลายเป็นสัญญาณดิจิตอลที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจได้ เอาล่ะ พอเชฟได้รับออเดอร์มาแล้ว ก็ถึงเวลาเข้าครัวปรุงอาหารกันแล้วล่ะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละคือหัวใจของการทำงานทั้งหมดเลย เราเรียกมันว่าการประมวลผล ส่วนนี้ก็คือสมองของคอมพิวเตอร์เลยครับ ที่เราเรียกกันติดปากว่า CPU หรือชื่อเต็มๆก็คือ Central Processing Unit ทุกการคำนวณ ทุกการตัดสินใจ ทุกการทำตามคำสั่งเป็นล้านๆครั้งต่อวินาที เกิดขึ้นที่นี่ทั้งหมดเลยครับ เหมือนกับเชฟของเราเป๊ะเลยครับ เจ้า CPU เนี่ยมันจะรับข้อมูลดิบ หรือก็คือวัตถุดิบของเรา แล้วก็ทำตามสูตรอาหาร ซึ่งก็คือโปรแกรมที่เราสั่ง เพื่อเปลี่ยนวัตถุดิบเหล่านั้น ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพสวยๆบนหน้าจอ หรือเสียงเพลงที่ออกมาจากลำโพงก็ตาม ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ CPU เปรียบเสมือนเชฟที่ทำตามสูตรเป๊ะๆไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่นิดเดียว ว่าแต่แล้วเชฟของเราเนี่ย เขาเก็บวัตถุดิบกับสูตรอาหารทั้งหมดไว้ที่ไหนกันล่ะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันต้องมีที่เก็บของ 2 แบบครับ เพื่อให้ทำงานได้ทั้งเร็วแล้วก็เก็บของได้เยอะ แบบแรกคือหน่วยความจำชั่วคราวที่เร็วมากๆสำหรับงานที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า กับอีกแบบคือที่เก็บข้อมูลถาวรสำหรับไฟล์ที่เราอยากจะเก็บไว้นานๆครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ หน่วยความจำระยะสั้น หรือที่เรียกว่าแรมเนี่ย ก็เหมือนกับโต๊ะเตรียมอาหารของเชฟ ส่วนหน่วยความจำระยะยาวอย่างฮาร์ดไดรฟ์เนี่ย ก็คือตู้เสบียงใหญ่ ๆ หลังร้านนั่นเอง แรมก็เหมือนเคาน์เตอร์ครัวของเชฟเลยครับ คือเอาไว้วางของที่ต้องหยิบใช้แบบ เดี๋ยวนี้ทันที เพราะมันต้องเข้าถึงได้เร็วมากๆ ส่วนฮาร์ดไดรฟ์หรือ SSD เนี่ย ก็คือห้องเก็บของใหญ่ ๆ ของเรานั่นแหละครับ เอาไว้เก็บทุกอย่างที่เรายังไม่ใช้ตอนนี้ อาจจะหยิบมาช้ากว่าหน่อย แต่ข้อดีคือเก็บได้เยอะมาก และที่สำคัญคือปิดเครื่องไปแล้วของก็ไม่หายครับ หลังจากที่เชฟของเราทำงานอย่างหนักในครัว ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะได้เห็นผลงานกันแล้วครับ หลังจากที่คอมพิวเตอร์รับข้อมูลเข้ามา ประมวลผล แล้วก็ดึงข้อมูลจากที่เก็บมาใช้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ Output นี่แหละครับ คือการแสดงผลลัพธ์ทั้งหมดออกมาให้เราเห็น ให้เรารับรู้ได้ กลับมาที่ครัวของเราอีกที นี่ก็คือตอนที่เชฟจัดจานเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟอาหารให้เราแล้วนั่นเองครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะทำหน้าที่ตรงข้ามกับอุปกรณ์ Input เลยครับ คือมันจะแปลงข้อมูลดิจิทัลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ย กลับมาเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพบนหน้าจอ เสียงจากลำโพง หรือกระดาษที่พิมพ์ออกมาจากเครื่องพิมพ์ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองประกอบร่างเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันดีกว่า มาดูกันว่าจากการคลิกเมาส์แค่ครั้งเดียว มันเดินทางมาถึงสิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอได้ยังไง เห็นไหมครับว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ย มันทำงานต่อเนื่องกันไปเป็นทอดๆ อย่างราบรื่นเลย ตั้งแต่รับออเดอร์ ไปจนถึงการเสิร์ฟอาหารจานสุดท้ายให้เรา และสิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ วงจรทั้ง 4 ขั้นตอนนี้ มันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาเป็นล้านล้านครั้งในทุกๆวินาทีเลยนะครับ มันคือรากฐานที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆที่ขับเคลื่อนทุกอย่างที่เราทำบนคอมพิวเตอร์เลย พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในเมื่อหลักการพื้นฐานที่เรียบง่ายแค่นี้ มันสามารถสร้างสิ่งที่ซับซ้อนได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้ แล้วเทคโนโลยีในอนาคตอย่าง AI หรือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่สร้างอยู่บนหลักการเดียวกันนี้ มันจะพาเราไปได้ไกลอีกขนาดไหนกันนะ